เอ้ย
เอาไอ้หัวตัวตลกเนี่ยเอาก่อนเลยมันหน้ามานานแล้ว
พูดเฉย
แอบเหรอ คิดว่าจะพ้น
<laughs>
เฮ้ยมัน
เอาเน่
ข้ามเน็ตมาเว้ย นี่นะ นี่นะ
โดนพวกเดียวกันเอง
ไอ้เราขึ้นไปทำไม
เดี๋ยวเดี๋ยวดิโอ้โหลอยตูดนี่หว่า
ฝั่งนี้มีคนอู้อ่ะ เสียเปรียบ
โอ้โหลอย
มีอู้ด้วย
พี่เก่งพี่เก่งพี่เก่ง
เออเดี๋ยวหลอก
อืม อืม
เอาเราขึ้นไปทำไม
อืมอืม อืม อืม เอาเหรอฮะ เอาไว้
หลับ
ซันต้าวูบเว้ย
เอาเฮ้ยเก่งเอาเฮ้ยฆ่าพวก
เอาต่อยกันเอง
ต่อยกันเองไว้ต่อย
ตัวเองแล้ว
ได้ข่าวว่าแจ๋วเฮ้ยตำรวจมารถดาวก่อน
กันเองไว้
มาทำไมยังไม่ได้ทำอะไรเลย
เออ
ลุมมันพี่ลุมมัน
อะไรวะ
เดี๋ยววิ่งก่อน
นี่เลิกเลย
พี่พศไม่ใช่ตำรวจมาจับนะตำรวจ
โอ้ยตำรวจชนรถเราด้วย
ผมไม่เกี่ยวฮะผมมาซื้อเกี๊ยวให้แม่
มาแจกของขวัญ
ไม่เกี่ยวผมไม่ขัดมา
เอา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 
ไอ้บนรถมันเอาอ่ะเฮ้ยไอ้บนรถมันเอาเฮ้ย
ดูเลยนะ
เอาอ่ะฮึ วูบไปดิ วูบไปดิฮึ
เออ
ไอ้ซันต้ามันห้าวเดี๋ยวก่อน
ไหนซานต้า
เดี๋ยวซันต้ามันอยู่กลางวงล้อมจัดการมัน
โอ้โห
จัดการมัน
เหี้ย
ตายแล้ว
บนรถอ่ะได้ข่าวว่าแจ๋วอ่ะฮะ แจ๋วอ่ะ
เออเลือดแดงเลือดแดง
แจ๋วไปไหนนะฮะ ไปไหน เดี๋ยวรีโหลดกระสุนก่อน
เออเออ
เฮ้ย
เฮ้ยข้ามมา เฮ้ยตำรวจมันเอาอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวจัดการตำรวจก่อน
พ่อมาอีกแล้ว
เนี่ยไอหัวแม่งเอามันก่อนเอามันดิเอามันดิ
ผม
เอามันดิเอามันดิ
ผมเอง
เอามันดิเฮ้ยอีกคนอีกคน อีกคน
ทำไมมันโหดกันจังเลยเนี่ย
อุ้ย
มันโกงอ่ะมันไม่ใช่ลูกบอลหิมะ
ไม่ใช้ ลูกบอลเหรอ
เอาได้รถฟรีเฉย
มันไม่ใช่ มันใช้แต่พวกกระสุนปืน
สวัสดีครับอยู่กับ PojzPlaza ในเกม GTA V นะครับวันนี้ก็อยู่กันในโหมดออนไลน์เหมือนเดิมนะครับสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผมจะพามาดูการอัปเดตครั้งใหญ่ของ Rockstar นะครับเป็นอัปเดตที่เรียกได้ว่า1ปีมีครั้งนะครับ สังเกตจากบรรยากาศรอบๆตัวนะฮะดูจะมีแต่แบบหิมะตก นะต้อนรับเทศกาลวันคริสต์มาส นี่ฮะ
เอ้ยอะไรวะเนี่ย
เอาเฮ้ย
สงสัยจะมีเรือ
เดี๋ ยว
พี่พศ รู้สึก NPC คนนี้มันไม่ถูกกับคริสต์มาสนะ
ทำไมฮะ
อยู่ๆมาหาเรื่องกันเฉยเลย
นี่ส่งลงไปนอนคุยกับรากมะม่วงนะครับ
เออ
ลากมา
นะก็สำหรับบรรยากาศของเราในวันนี้นะฮะ ที่เด่นๆเลยที่เห็นกันก็จะเป็นเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายนะฮะจะถูกออกแบบมาเพื่อต้อนรับวันคริสต์มาสนะครับแล้วก็จะมีลูกเล่นใหม่นะฮะหิมะในเกมเราสามารถหยิบหิมะมาเขวี้ยงเพื่อนได้ฮะเนี่ย
เดี๋ยวทำไมมาเพี้ยงหนู
ไอเดี๋ยวไอ้นั่นไม่ใช่หิมะเดี๋ยว คือแบบนี่ฮะก้มหยิบแล้วก็ เคลี้ยงได้เลยนะครับหมั่นไส้ใครก็เล็งไปที่หัวฮะ
อุ้ย
เดี๋ยว นี่ฮะซานตาคลอสเหรอจะเอาเหรอ อุ้ยมันหลบมันหลบ มันหลบ เฮ้ยนี่มันเกย์นี่หว่านี่เนี่ย นี่
มาถอดเสื้ออะไรกลางหิมะ
มาถอดเสื้อ
เอาตายเฉย เห็นไหมมัน
เดี๋ยว
เฮ้ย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 
มันเริ่มไม่ใช่หิมะแล้วนะฮะอ้าว
ซานตาคลอสช่วยด้วย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มันลงมาแล้ว
โอ้โหเดี๋ยว
ซานตาคลอสแจกของขวัญแล้วค่ะ
หิมะบ้านใครวะเนี่ยมาเป็นหืม เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าหน้ากากที่อัปเดตเข้ามาใหม่เนี่ยมีอะไรบ้างนะฮะ ก็เลื่อนลงมาที่หมวด Festive นะครับ อันนี้คือหน้ากากทั้งหลายที่ถูกอัปเดตเข้ามานะฮะก็จะมีตั้งแต่นี่ กวางเรนเดียร์ตุ๊กตาหิมะ ซานตาคลอสก็มีนะครับ แล้วก็อันนี้อะไรไม่รู้เหมือนป้าใส่แว่น
ปะ
ใส่หมวกด้วยหนูน้อยหมวกแดงหรือเปล่า แล้วก็อันนี้เหมือนเอลฮะสูบบุหรี่ด้วยนะครับ เอลเก่ามากใส่แว่นตาดำสูบบุหรี่ อันนี้เหมือนหนูน้อยหมวกแดงเวอร์ชั่นฟันหัก แลบลิ้นด้วยอันนี้หน้ากากไก่ย่างนะฮะ แล้วก็มีพวกต้นคริสต์มาสนะครับ แล้วก็อันนี้ซานต้าเหมือน Dark Santa เลยเวอร์ชั่นโหด อันนี้มีคุกกี้รันด้วย
คุกกี้รัน
อันนี้ก็มาครับเพนกวิน รู้สึกจะเข้ากับเทศกาลมากนะฮะแต่ละหน้ากาก โอเคอันนี้ใคร อยากลองแต่งตัวให้เข้ากับบรรยากาศก็ลองแวะมาดูได้นะครับ มาเดี๋ยวเราไปดูร้านเสื้อผ้ากันครับอันนี้ก็เข้ามาแล้วคุยกับเจ๊ที่เคาน์เตอร์ได้เลยนะฮะมันจะมีชุดสำเร็จรูปอยู่ เลื่อนมาที่หมวด Festive นะครับ นี่ หลายชุดมากนะครับอันนี้เขาจัดไว้ให้เรียบร้อยแล้วมีเอลมีพุดดิ้ง พาจามัส เอาแล้วชุดซันต้าอยู่ไหนอะ
ชุดซันต้าไม่ได้อยู่ในเคาน์เตอร์นะพี่ลืมบอก
เอาเหรออยู่ไหนวะ
อยู่ในหมวดเสื้อธรรมดา
ชุดซันต้าก็จะอยู่ในนี้นะครับหมวด clothing เสื้อผ้านะฮะเลื่อนลงมาที่ Festive แล้วก็นี่ มีตั้งแต่เสื้อยืดนะครับยันเสื้อหนาวลายกวางลายต้นไม้ มีนี่ด้วยว่ะซันต้าถือปืนด้วยว่ะนึกว่าซันต้าโอเวอร์วอต อันนี้กวางเรนเดียร์ฮะ แล้วชุดซันต้าที่เป็นเครื่องแบบแดงๆอะ
อืมเดี๋ยว
ไม่มีอะ
มีนะพี่ผมเคย
อยู่ล่างสุดนะ
อืมใช่พี่อยู่ล่างๆอ่ะ
อ๋อนี่เหรอซานต้าสเวตเตอร์นี่เหรอลองใส่ดูก่อน อ๋อเจอละแต่พออยู่ในนี้สีมันจืด
ใช่
นี่ เป็นไงเหมือนไหม
ของโอดูเหมือนไปเยอะเลยพี่ซันต้าเนี่ย
ตาไหนวะเนี่ย
นั่นในพี่ต้าไหนวะเนี่ยของโอเนี่ย
นี่เป็นซานต้าหรือมัน ฆาตกรโรคจิตเนี่ย
ฆาตกรโรคจิตนะพี่ดูจากทรง
ดูมันใส่หมวก
ของผมยังดูดีกว่าเลยเนี่ยพี่
นะ
ไม่ต่างกัน
มันตัวอะไรวะเนี่ยเหมือนไอ้เนี่ยเลยไอ้แจ็คสเปโร่ที่มันมีไอ้ปลาหมึกอะ
เอาไว้
เรียกผมว่าหนวดหมึก
เรียกผมหนวดหมึก
นี่มันเหมือนซานต้าเถื่อนนะแต่ละคน
เฮ้ยพี่ผมเป็นซานต้าแบบประเภท
และ
อันนี้มันเกย์
เปรต
นี่มันไม่ใช่ซานต้าแล้วนี่มันเกย์ดิ
และป้าคนนี้อ่ะพี่
ไหนฮะ เอา
ป้าคนนี้อ่ะพี่
อีนั่นไม่ใช่ละ
เดินหนีเลยเอาป้าแต่งตัวไม่เข้ากับเทศกาลเลยเนี่ย
เฮ้ยจานพี่
ไปพี่
ไปไหนไปไหน
ร้อยมันออกนอกร้านร้อยมันออกนอกร้าน
นี่
ป้าไปไหนป้า
ไอ้ป้านี้อ่ะป้า
เดินตามแบบ
แจกของขวัญมันแจกของขวัญมัน
แจกออกมาเนี่ย
เดี๋ยว
อุ้ย
อุ้ยมันด่า
ถ้ามันไปยืน
เอาหนีหนีหนี
เอาวืดวืด
ไปไหนป้าไปไหน
ป้าหนีแล้วพี่ป้าหนี
นี่
โอ้ย
เดี๋ยวช่วงนี้นะครับเดี๋ยวเราไปสำรวจรอบแมปกัน เท่าที่เห็นนี่รู้สึกว่าหิมะมันจะตกลงมาแบบ ทั่วทุกหย่อมหญ้าเดี๋ยวเราลองไปสำรวจภูเขาแล้วก็บริเวณแม่น้ำนะครับว่ามันจะ มีหิมะตลอดทางหรือเปล่า ใครเขาเปิดศึกวะ
หิมะตกพี่หิมะตก
หิมะตกเหรอ
มันก้อนใหญ่ไปนิดนึง
นี่หิมะตกเอาไปเอาไปหนึ่งลูก
เดี๋ยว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 อันนี้ไม่น่าใช่หิมะ
ที่พดนี่หิมะแน่นะไม่ใช่รังแค
<laughs>
<laughs>
หิมะเม็ดใหญ่ไปหน่อย
โอ้ย
ไป
จะเลี้ยวก็ไม่บอกอะไรวะ
เออถ้ามีสนามแข่งรถแบบเป็นหิมะอย่างเงี้ยคงสะใจไม่น้อย
อันนี้เป็นแข่งแรลลี่นะพี่นะ แต่มันเลย
แข่งซูเปอร์คาร์อะไรเนี่ย
รอพี่พศเปิดหิมะด้วย
จอดรอ
อุ้ย
เอาพี่มี่
โอ้
ใครไปทำแรมมี่วะ
โอ้เข้าข้างหลังพี่มี่เองพี่
โอ้เข้าข้างหลังมี่
นั่นแหละพี่ใช่เลย
ไม่โอ้เป็นคนอย่างนี้วะ
รถมันเข้าโอ้รถเข้าข้างหลังพี่ไม่ใช่เข้าเอาตัวเข้าข้างหลัง
แหมโอไอหำสั้น
เอ้ยพี่เดี๋ยวเดี๋ยว
มี่บอกไม่รู้สึกเลย
โอ้สองนิ้ว
เหมือนพักกาดเนี่ยพี่
พี่ผิดคนเปล่าพี่นั่นพี่เก่งเปล่า
เอาไว้นะ
<laughs> โอ้รู้สึกว่าถนนมันจะขาวโพลนตลอดเส้นเลยนะ
ใช่พี่เดี๋ยวมันมาปล่อยไอ้นั่นมาไงพี่
มันมีช่วงไหนไม่ขาวมั้งไหม
ต้นธรรมดาพี่
เหรอ พูดเป็นเล่น
ขับดีๆสิเก่งปะโถ
ดูคนนำดูคนนำ
มันเหมือนคนเมาอะพี่
ตอนพี่ ตอนเลื่อนถนนโอ้โหโอ้โห
อย่าไปอย่าไปเอ้ยใจเย็นใจเย็น
เฮ้ย เห็นใจคนขับมอไซค์มั่ง
เออ
ไปตรงยาวๆไป
ตรงไป
เนี่ยเดี๋ยวเข้าข้างหลังพี่มีอีกแล้วเนี่ยพี่
อีกแล้วเหรอ
แหมโอ้โหเดี๋ยว
เอ้ยวะ ดิฟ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  อ๋อดิฟดิฟนอ
อันนี้มันทัวร์เขมรหรือเปล่าเนี่ยเขมรนำเที่ยว
น่าไปทางซ้ายนะคุณจะเจอเซเว่นนะฮะสองที่นะฮะ
สองที่
จะเห็นโรงแรม อีกห้าที่นะฮะ
ไหนฮะ
อ่ะขวามือไป
ขวามืออ๋อมีโรงแรมด้วย
ใช่พี่
ที่โรงแรมหรือโรงไฟฟ้าเนี่ยพี่เก่ง
<laughs>
หรือภูเขาอะนะ
ครับ นี่เป็นจุดพักรถนะครับเป็นปั๊มปตทนะ
อ๋อปั๊มปต
ปั๊มจริง
ไหนมันไม่เห็นมีปั๊มสักปั๊มเลย
ท
หลอนหลอน
น้ำในแม่น้ำมันแข็งด้วยปะ
รถโคตรลำบาก แข็งพี่มันแข็ง
พี่ลองขับรถลงไปดูพี่
โอ้ไหนลองโชว์หน่อยดิ เนี่ยโอ้ยตีลังกาไอโอตีลังกาทำไม
นี่พี่เดี๋ยวขับลงไปโชว์
ไหนวะ ลงไปดิ
ไอพี่
เนี่ย น่าจะเป็นน้ำแข็งหมดแล้วล่ะหิมะตกขนาดนี้
ตัวอยากลง น้ำแข็งนั่นแหละพี่
เอา
ลง
ไหนวะ
น้ำแข็ง
พี่น้ำแข็งใช่พี่
เอาไปเลยน้ำแข็ง
แข็ง แต่ขับในน้ำได้ด้วยพี่
โอ้แข็งโป๊กเลย
แข็ง รถโอ๊ตแดกแข็งเลยพี่
โอ้ พี่ระวัง
ตาย
มาพี่
รู้สึกจะเจอเอฟเฟกต์ในน้ำนะถึงกันระเบิดเล็กน้อย มาในที่สุดก็มาถึง ภูเขาในตำนาน
ภูเขาอะไรอะพี่
ภูเขาในตำนาน
มันชื่ออะไรอะพี่
มันชื่ออะไรวะ
เอิ่ม
อ่า
ลอสซานโตสเมาเทนมั้ง
เออต้องมีแปล
นี่พี่โอตั้งให้ใหม่ก็ได้
ฮะ
ภูเขาละเอียด
ภูเขาละเอียด
คือ
ตำนาน
ตำนาน
อ๋อ
เออ
โอห้องบนว่าง
ไม่เป็นไรพี่เกรงใจหมดยุคห้องบนแล้วพี่
เออ ว่างมาสี่ห้าที่
<laughs> รู้สึกว่ามันจะขาวไปเลยนะเนี่ยต้นไม้ก็ขาว
แล้วก็ขึ้นยากเลยพี่
ขึ้นทางนั้นจริงเหรอเก่ง
แต่พี่ขึ้นทางที่พี่ขึ้นมา
มันใช่ทางที่เราขึ้นแน่นะตรงเนี้ย
ผมดูข้างหลังพี่เนี่ย
หนูรู้สึกมันขึ้นลำบากกว่าเดิมไหมเนี่ย
เอ้ยมันใช่ตรงนี้อยู่วะ
เพราะมันมีหิมะ
ใช่พี่
ใช่พี่
ไป
เดี๋ยวจะถึงที่โดดแล้ว
โอ้โหแล้วเอาคันนี้มาด้วยดิล้อลื่นปื๊ดเลยอะ
อัพปืนอัพปืน
อปิด
ปื๊ดเลยอะ
ได้นะ
ปื๊ดอะปื๊ด
เอาไป
มา โดดข้างหน้าเลย
ไปเลย
พี่ดูเด็กล้อผมแม่งฟรีอ่ะ10 ล้ออ่ะ
แสดงว่าไม่เสียตังค์
ล้อฟรีด้วย
เดี๋ยวก่อน
เงียบกริบเลย
ปืดอัพปืดโอ้โห มันลื่นต้องไปตั้งหลักไกลๆแล้วให้รถมันจำมาเป็นกระโดด
เดี๋ยวก่อนเก่งแน่ใจนะว่าทางนี้
นี่ผมถอยหลังขึ้นให้ดูเลย
เออ
เท่านั้นแหละพี่
โอเค
นี่ได้แล้ว
ไปดิ ต้องให้ดันเปล่า
ไอ้รถผมมันหนักไงแล้วรถพวกเขามันเบาไงพี่เรา
เดี๋ยวดูรถพี่นี่ดูรถพี่นี
เห็นอะ
่
อันโตนะพี่
อีกนิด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 
เดี๋ยวผมเราไปหาทางขึ้นที่ง่ายกว่านี้นะพี่
โอ้โห พี่ว่ามันไม่ใช่ทางนี้นะเก่งมันบอแมน
ทำไม
ทางนี้พี่ทางนี้
ไม่ไปทางไอ้ค่ายชีเปลือยเลยล่ะ
มันแมน
ทางนี้เลยพี่
เดี๋ยวขอดูแผนที่ก่อน
ลีโอช่วยด้วย ให้ช่วยเอาขึ้นไม่ได้ช่วยให้ลง
มัน
เอาเหรอ
แน่ใจเหรอทางนี้
ก็เลย ทางนี้เลยพี่แถวนี้แหละ
ไปเลยไหลไปด้วยกันเลยครับ
ถ้าเป็นปกติมันขึ้นได้แล้วไงพี่แต่นี่มันมีหิมะมันก็เลยรถมันลื่น
อ๋อเอ้ยเราก็เบี่ยงมาทางนี้เดี๋ยวเบี่ยงมาทางซ้ายนี่ไงนี่ไง
ได้พี่
ถึงเราบอกพี่กี่รอบแล้วพี่อย่าขับชน
ทางซ้ายก็ได้พี่ได้ปะ
ล่วงล่วงเลยเห็นไหมเนี่ย
โอเค อึบก่อนอึบ
ไม่ใช่ตกเลย
อึบ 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 โอเคผ่านมาแล้วหนึ่งด่าน
เอาเอาเอา
แล้วดูด่านนี้ดิ
สองชั้นซะด้วยนะ
โอ้โห
ถ้าใส่ไฮเอ็นมารับรองว่าขึ้นไม่ได้
แล้วไอ้ข้างหน้าเขาไปไหนกันหมดแล้วจะบอกนะผ่านหมดแล้ว
ตก
ตก
อยู่ข้างหลังพี่พอสอยู่ข้างหลัง
ไอ้เราก็นึกว่าเรามาช้าที่ไหนได้
เอาเดี๋ยว ไข่ตุ๋นโดดไปไหน
เอา
เอาเฮ้ย
เลยพี่
นำไปก่อนเลยฮะ
เอาไปจุดลงไปแล้ว
3 2 1วู้ ว้าวเป็นไง
โอ้โห
โอ้
เฮ้ยรอบเดียวผ่านเว้ย
มาผมมาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยอึ๊บอึ๊บ
มา
มาแล้วมาแล้ว
<laughs>
มัน
อะไรโดดขึ้นมา
โอ้โหหลังลง
โนดเอ้ยโนด
<laughs> ลาก่อยเก่ง
น่าสงสาร
ไหนลงไปดูก่อน
พี่พศอย่าโดดลงไปนะ
อยู่ห่างๆอย่างห่วง
เก่งต้องถอยไปตั้งหลักตรงนู้นอ่ะไปตั้งหลักตรงชายหาดอ่ะร้านหน้ากากอ่ะ
มาพี่ โอ้ยโอ้ย
แล้วขับมา3 2
โน
มาแล้วมาแล้ว
1 อึบ
ด
แล้วโอ้โหสุดยอดมากข้ามหัวไปเลย
อึบ อึบ <laughs> มีตีลังกาด้วย
ไปพี่
ลีโอมาเร็ว วู้
มาแล้วเรียวมาแล้ว
โอ้โห
<laughs>
โอ้โห
น่า <laughs> กลัวชะมัดเลย
สุดคันโอมันขึ้นโคตรง่ายเลย ไป
คันนี้มันเบามาก
กะจะเอาให้โดนหัวพี่สักหน่อยเมื่อกี้
เบาไงพี่รถเรามันหนักเรามันใหญ่ด้วย
มา เดี๋ยวเราถอยตั้งหลักก่อน
พี่โหชิวๆพี่สบายสบาย
ว้าว เอ้ยยังได้อยู่เฮ้ยโอเคไปเลยโอนำ
เดี๋ยว
เนี่ยพี่พศเนี่ยข้างหน้าพี่ขึ้นมาพี่แล้วพี่เห็นอ่ะเห็นเลยพี่
โอเคเดี๋ยวรู้เลยฮะ
โอ้ยพี่
3 2 1วู้
เดี๋ยวพี่รู้นะ
อุ้ย
ไอ้พศเห็น
เอาเอาเอา
เอา
ไหมพี่ ก็เด็กข้างหน้าเลยพี่
ไหนโอ้โห
โอ้โห
จะสูงไปไหน เรื่อยๆไปเรื่อยๆ
เออไปไหนวะเนี่ยเดี๋ยว
ไอ้
ออกข้าง
โพส
เฮ้ยตรงนี้ต้องใช้แบบเกียร์ต่ำต้องค่อยๆขับ
ลูกผมเนี่ยผมขับมาแล้วผมเข้าเกียร์หกกันแล้วพี่
เกียร์6เลยนะ
ลงแป๊บ
พี่เบาๆแล้วพี่โซนนี่ตกหมดนี่เลยพี่
อ๋อเป็นไง
เอาเก็บร่ม
เดี๋ยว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 
ผมไม่เก็บร่ม
ว้า
ค่ายทหารมันย้อมสีไหมพี่
โอ้วิวสวยมากเลยฮะตรงนี้โอ้ไม่เห็นเลยแหละ
โอ้สวยมากเลยเห็นแดดเห็น
เดี๋ยวพี่พศ
ฮะ
รถพี่ใครเอาถังดับเพลิงใส่เข้าไปให้อะ
ไหนอะ มีด้วยเหรอ
มี
ไหนอะ
อ๋อหน้ารถอะ
ไหนวะ
ต้องกดดูแบบ first person ดิพี่
อ๋อ มันคืออะไรวะ เนี่ยนะ
มันเป็นถังดับเพลิงพี่แบบสมมติว่าพี่ไฟไหม้อะแต่ว่า มันเอาไป
แต่ว่ามันคงหยิบไม่ทันหรอก
เออ <laughs>
พี่แต่ว่ามันก็หยิบไม่ได้อยู่แล้วหรอพี่มันก็ระเบิดเลย
ถ้าไฟไหม้ก็ตัวใครตัวมันนะ เอาละฮะวันนี้ก็สนุกสนานกันพอสมควรนะครับสำหรับ patch ใหม่ GTA นะครับเป็น patch ของวันคริสต์มาสนะฮะก็จะมีรายละเอียดต่างๆเกี่ยวกับตัวเกมนะครับที่เกี่ยวกับวันคริสต์มาสนะฮะตั้งแต่ชุดนะครับแล้วก็หิมะนะครับตกตลอดทั้ง map เลยเท่าที่ลองสำรวจดูเมื่อกี้นะครับแล้วก็นี่ ยิงกันอยู่ข้างหลังนะครับ ปืนพลุ มีปืนพลุแจกด้วยนะครับเฉลิมฉลองคริสต์มาสแล้วก็ต่อเนื่องไปจนถึง วันขึ้นปีใหม่นะครับถ้าตอนนี้มีเวลาก็อยากให้ลองเข้ามาเล่นกันดูนะครับรับรองว่าสนุกสนานแน่นอน โอเคสุดท้ายนี้ก็ฝากกันไว้เหมือนเดิมนะครับถ้าเกิดว่าชอบคลิปของผมอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันไว้ เพื่อติดตามชมคลิปใหม่ๆในทุกๆวันนะครับสำหรับวันนี้ผมและ The Gang tgth ขอตัวลากันไปก่อน อุ๊ย <laughs> ใครวะแล้วเรากลับมาพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ
<laughs> โอเค สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อุ้ย
แล้ว
เฮ้ย ปู
วิ่ง
ปูมาพี่ปู
เอาเดี๋ยวปูเอารถขยับก่อน
ปูมา
ปูปลอมนี่หว่า
ปูปลอมมา
อ้าว
ไอ้เราก็ตกใจ
โหตกใจหมดเลย
แม่เราก็วิ่งสักวงแตกเลย
อันอ่อน
ใช่ไหม
เกือบโดน
ไหนปู
เกือบโดน
โอ้ยเดี๋ยวก่อน
ปลอม
เดี๋ยวให้ขึ้นก่อน
มา ไหนๆก็ขึ้นมาแล้วเดี๋ยวลงไปดูข้างล่างกันหน่อย
ทางไหนพี่
เออ
ทางไหนเหรอ
เออเออ
นี่ไงทางไหนทางไหน
ข้างหน้า
เออเดี๋ยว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 
ไอ้
ไอ้เดี๋ยว
พี่พศเป็นไง
เอาเฮ้ย
ไปหมดพี่
โอ้โหลงก่อนเลย
เดี๋ยว
ลาก่อย
เฮ้ยยังได้อยู่ยังได้อยู่ยังได้อยู่
กูไปให้
ไก่ก็ดันตกลง
เดินหน้าอย่าพึ่ง
พี่ว่า
เดินหน้าเดินหน้าเลี้ยวก่อนเลี้ยวก่อน
ไม่รอดแล้วค่ะ
เลี้ยวก่อน
เดี๋ยวพี่พุทธ
เอาไม่รอดแล้วก็ลงเลยแล้วกัน
มาพี่
ไปเลย
ไปเลย อุ้ย
น้ำแข็งทั้งนั้นเลย
โอ้โห
โหโหโห
รถไปแล้ว
โอ้
โอ้โห
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้โหกี่ตลบวะเนี่ย
เปิด first person แล้วจะรู้
โอ้ ไปเลย เจอกันข้างล่างฮะ
โอ้โหพี่ตูนไปใส่ตูน
โอ้มีดันมีดัน
โอ้ย เข้าป่าข้างทางแล้ว
ดูคนเรานะพี่อันกันไปอีกฝั่งแล้วก็ลงอีกฝั่งหนึ่ง
ไหนฮะ
ไอ้ดัน
โอ้โห
ไอ้ดันเองเหรอ
น่าสงสาร
เอ้าโอไปทำอะไรฝั่งนู้นเขามาทางนี้กัน
สามคนเลย ไม่รู้เหมือนกันพี่เห็นรถสามคันมันดันลงมา
เออ
ไอ้ดันเนาะ
แดะ
ไล่คันสีขาวมันได้นี่คนแรกใช่ไหมใครวะ
เออคันสีขาวอ่ะ
เจ็บ
ตอนแรกก็ไม่ได้ตั้งใจจะลงทางนี้หรอกพอดีมันล่วงลงมาแล้วก็เลยตามเลย
มีคนตีลังกาลง
อ๋อ
เออเจียวบ๊ายบาย
ไม่ใช่หรอกที่ไหนมันขึ้นไปไม่ได้แล้ว <laughs> มันเหลือทางลงทางเดียว
แต่ข่าวว่าไอ้จะไปทางนู้นเนี่ยเหรอก็เลยส่งให้
อยากไปตอนไหน
<laughs> อ้าวแล้วเขาฆ่ากันหมดแล้วเหรอ
ไม่ครับ
เกือบแล้วเกือบกระโดดเข้าไป